สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง 12 ราศีพบกับอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพฤษภนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 2 จนถึงวันที่ 8 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2567 นะคะ ขอบคุณที่กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ ในชาวราศีพฤษภนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ยังต้องเจอปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิตในเรื่องของการเงินการงานนะ เพราะว่ายังต้องมีรายจ่ายเรื่องของการซ่อมรถ เรื่องของการจ่าย การซ่อมแซมอะไรต่างๆ ของเสียแตกหักพังเนาะ แล้วก็ต้องเสียตังในการที่ซ่อมบำรุงอะไรนะคะ แล้วทีนี้ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการงานมีความโดดเด่นนะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของการที่เราจะเปลี่ยนแปลง ตรงนี้นะคะสวัสดีคุณวนิดานะคะ สวัสดีค่ะ ในชาวราศีพฤษภดวงของคุณมีการเปลี่ยนแปลงถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีในชีวิตของคุณ คุณจะเจองานที่มั่นคง มั่งคั่งนะคะ คุณโดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของการขอพร อาจารย์แนะนำเลยให้คุณไปบนบานศาลกล่าวขอพรนะคะ ในเรื่องของงานในตำแหน่งหน้าที่การงานและความสำเร็จโดดเด่นมากๆในเรื่องของการเงินเรียกง่ายๆว่าเป็นนาทีทองเลยนะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะฝันหรือสื่อสารกับองค์เทพเทวาหรือฝันแม่น ฝันแม่นนั่นหมายถึงมีโชคลาภเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ ในชาวราศีพฤษภเป็นราศีที่ดวงเปิดดวงดีในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ แต่ถ้ามันมีอะไรต้องจ่ายบ้างก็ทำใจว่าไม่เป็นไร มีจ่ายก็คือถือว่าดี ได้มีโอกาสที่เราจะได้จ่ายมันไปนะ เดี๋ยวมันก็จบเนาะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ ต้องเป็นช่วงเนื้อหอมนาทีทองนะ แล้วก็เป็นขวัญใจของเด็กๆด้วยเนื้อหอมตรงนี้ฝากเลยนะคะ ในชาบัวตัวหอมนะคะ ใครที่ต้องบอกว่าอายุ 35 ก้าวเข้าสู่เนี่ย เริ่มเข้าเลข 4 นะคะ มันจะมีในเรื่องของฮอร์โมนกลิ่นแก่นั่นเองนะคะ ในชาบัวตัวหอม นำไปชงดื่มกินนี่ แบบอาจารย์แบบนี้นะคะ ช่วยคลายความวิตกกังวลนะคะ ปัสสาวะออกมาก็ไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วเขาก็จะเรียกว่าเหมือนกับช่วยปรับแล้วก็ บำรุงหัวใจลดความเครียดความวิตกกังวลต่างๆแล้วให้ตัวหอมเนี่ยแหละเขาถึงได้มีการดื่มไปเรื่อยๆแล้วก็ เหมาะกับในชาวราศีพฤษภนะคะชงถวายองค์เทพเทวา ก่อนที่จะสวดมนต์เสร็จแล้วพอเราสวดมนต์เสร็จก็ลานำกลับมาดื่มนะคะยิ่งเป็นมงคลขอพรเนี่ยขอเรื่องงานเรื่องความสำเร็จแล้วถ้ามีติดค้างเรื่องเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการบนบานศาลกล่าว ให้คุณรีบแก้ซะในความสำเร็จนั้นจะได้มีมามากยิ่งขึ้นแล้วก็สายมูนะคะยิ่ง ขอพรเจ้าที่อาจารย์แนะนำเลยนะคะให้คุณนะคะเช่าบูชาเทียนพระแม่ธรณีและเทียนเจ้าที่นะคะอาจารย์จะทำรอบนี้นะเพราะไม่ทำเยอะแน่นอนนะคะไม่ทำทั้งปีนะแล้วก็ให้เช่าในราคาที่ถูกมากนะคะแล้วในดวงชะตาของในชาวราศีพฤษภนะให้จุดเทียนเจ้าที่เนี่ยถวาย นะคะไหว้เจ้าที่ไหว้พระแม่ธรณีไหว้พระภูมิที่บ้านทุกวันโกนวันพระนะคะขอพรยิ่งขอยิ่งได้ยิ่งขอยิ่งมูมูแล้วปังนะคะในชาวราศีพฤษภนะอยู่เฉยๆนอนรอไม่ได้นะคะต้องเร่งในเรื่องของการปฏิบัติการขอด้วยการเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าการภาวนา ภาวนาเสร็จแล้วก็ขอพรนั่นเองนะคะและในดวงชะตาของในชาวราศีพฤษภนะคะถ้าช่วงนี้คุณมีการฝันอาจารย์จะบอกเลยว่าฝันแม่นนะคะใครกำลังเรียนศึกษาอยู่กำลังจะรอสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะสอบผ่านสอบสำเร็จได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสมใจกำลังจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ขอความช่วยเหลือนะคะจะยิ่งสำเร็จเลยแล้วก็ใครที่จะดิวเรื่องการเรียนต่อไปเรียนต่อต่างประเทศหรือการสอบนะให้ได้สำเร็จแน่นอนนะคะในชาวราศีพฤษภต้องบอกว่าดวงดีดวงเฮงปังสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักเมตตาแล้วก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่กำลังจะลุยทำงานชิ้นใหญ่นะเกิดเป็นชัยชนะ แต่โบราณนะคะก่อนรบทัพจับศึกเขาก็จะมีการไหว้สักการะบวงสรวงเซ่งสวงจัดทุกอย่างให้ดีเพราะฉะนั้นในชาวราศีพฤษภนะพร้อมแล้วตัวท่านเองก็ต้อง มูไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะจะได้ไม่เขาเรียกว่าไปแบบตัวเปล่าเร่าเปลี่ยวนะเพราะฉะนั้นก็จะได้ไปแล้วเฮงโชคดีนะคะถามในเรื่องของความรักนะในเรื่องของความรักมีคนโสดที่เข้ามานะคะแล้วก็ถูกอกถูกใจเด็กๆอาจารย์บอกไปแล้วนะคะแต่ก็ควรใส่ใจมากยิ่งขึ้นทีนี้ใส่ใจก็คือเป็นอะไรแต่อาจารย์ว่าเป็นงานถนัดของในชาวราศีพฤษภนะ เพราะพฤษภเป็นคนที่อดทน แล้วก็ เขา มีน้ำใจ เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติแฟนหรือสายบริการเนี่ยอาจารย์ว่าพฤษภทำได้ดี เพราะฉะนั้นถ้ามีแฟนที่อายุห่างจากกันหรือเราต้อง take care เขาถือว่าดีนะคะ มีโชคด้วยแหละ ใครถูกหวยก็บอกอาจารย์กันบ้างนะแล้วก็มีโอกาสฝัน เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ฝันแม่นสื่อสารเทวดาได้ ไม่ต้องรอเลขก็ได้ ถ้าเราปฏิบัติดีๆ สวดมนต์ไหว้พระนะ จากที่ฝันร้ายติดต่อกันนานๆนะมันจะหาย เคล็ดลับอาจารย์จะบอกถ้าใครฝันแบบ เรารู้เลยอ่ะในชีวิตนะ แต่ละคนจะรู้ในความลับนี้ ถ้าฝันเรื่องนี้แล้วฉันจะไม่ค่อยดีเลยแล้วมันฝันติดต่อกันมานานแล้วเนี่ย ให้นั่งสมาธิให้ดีนะ แต่ไม่ใช่นั่งสมาธิหลับตาเฉยๆ ให้เอารูปประคำมา แล้วกำหนดจิตนะ ให้จิตอยู่ที่ประคำนะ โอมนมัสสิวาย ถ้าจริตนะ จริตถูกอย่างนี้ โอมนมัสสิวาย หรือพุทโธ หรืออรหังสัมมาได้ทั้งนั้นเลยได้ทุกอย่าง แต่จิตอยู่ที่รูปประคำ พอนิ่งแล้วขอพร เดี๋ยวฝันนั้นมันจะหายไป เรียกครูบาอาจารย์ก็จะมาช่วยเหลือประทานพร เพราะฉะนั้นโอกาสทองดีๆของคุณที่รายล้อมไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีพฤษภนะ สายมูอย่าลืมนะ แล้วก็มีโชคมีลาภด้วยนะคะ และการที่จะออกไปสอบเรื่องงานเรื่องตำแหน่งเรียนศึกษาทุกอย่างโอเคหมดเลย ดวงดีดวงเฮงดวงปังในรอบสัปดาห์นี้แสดงความยินดีกับในชาวราศีพฤษภด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ